สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกๆท่านค่ะ ยินดีต้อนรับ เพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Tarot Abundance by Apinya นะคะ ก็ ขออนุญาตเรียนเชิญเพื่อนๆค่ะ ถวายลมหายใจเพื่อเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา นะโมพุทธายานิพพานะปัจจโยโหตุนะคะ แผ่ความรักความเมตตาอัปปมัญญาพรหมวิหาร แผ่ไปทั่วราชสากล แผ่ไปไม่มีประมาณนะคะ ก็ คารุครูบาอาจารย์ท่านว่าไว้ว่ามนุษย์ควรฝึกฝนและเจริญพรหมวิหารสี่เป็นธรรมประจำใจอันประเสริฐนะคะ ได้แก่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานะคะ ความเมตตาคือความปรารถนาอันไม่มีขอบเขตค่ะ ในการที่จะให้ผู้อื่นมีความสุข กรุณาคือความปรารถนาอันไม่มีขอบเขตในการที่จะให้ผู้อื่นได้พ้นทุกข์ มุทิตาคือความยินดีค่ะ อันไม่สิ้นสุดเมื่อผู้อื่นมีความสุข อุเบกขานั้นก็คือการวางใจเป็นกลาง ความวางเฉย ก็ง่ายๆเลยนะคะ เจริญพรหมวิหารสี่คือการให้ทานที่บริสุทธิ์และเป็นประโยชน์ทั้งในอดีตปัจจุบันและอนาคตนะคะ ก็ เป็นผู้เป็นการที่ เมื่อใดที่จิตของผู้ให้อิ่มเอมไปด้วยความปิติยินดีแล้วอะค่ะนะ ก่อนให้ทาน ขณะให้ทานกำลังให้ทานและหลังจากที่ให้ทานไปแล้ว เมื่อนั้นทานจะบริสุทธิ์ทั้งในอดีตปัจจุบันและอนาคตได้อย่างแน่นอนค่ะ เพราะจิตผู้ให้ของเพื่อนๆเต็มไปด้วยความปรารถนาดีนะคะ เมื่อผู้รับดำรงชีวิตอยู่โดยมีศีลที่บริสุทธิ์ ทานนั้นก็จะมีจำนวนมูลค่ามหาศาลเลยไม่มีประมาณ เพราะจิต ของคนเราไวกว่าแสงค่ะ ก็ขอเรียนเชิญเพื่อนๆถวายลมหายใจกันเลย นั่งให้สบายๆ ยิ้มน้อยๆที่ใบหน้า อมยิ้มก็ได้นะคะ คลายคอบ่าไหล่หน้าผาก หายใจสบายๆค่ะ หายใจเข้าก็รู้สึกว่าโล่งโปร่งเบาสบาย หายใจออกก็ผ่อนคลายนะคะ จะปล่อยไปเลยหรือจะ กระตุ้นจิตนิดหน่อยโดยการหายใจลึกๆ แล้วก็หายใจออกยาวๆได้ รู้สบายๆกันค่ะ เรียนเชิญค่ะ สาธุสาธุขออนุโมทนาบุญกับเพื่อนๆทุกๆท่านด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุข ในที่ทุกสถานและในกาลทุกเมื่อค่ะ คิดหวังสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะ เพราะว่าสิ่งที่เพื่อนๆสะสมไว้ต้นคลิปค่ะ จะนำมาซึ่งความสุขสวัสดีในที่ทุกสถานและในกาลทุกเมื่อนะคะ เป็นพลังงานบุญพลังงานบวกค่ะ ที่แผ่ไปให้ไพศาล แผ่ไป ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณน่ะนะคะ ก็ หลายๆครั้งที่เพื่อนๆสงสัยว่า เอ๊ะ เราขออะไรแล้วทำไม อ่า เรื่องราวเหล่านั้นมาเร็ว เร็วกว่าที่คิด ก็ พลังงานเหล่านี้ไปรออยู่แล้วค่ะนะคะ พลังงานเหล่านี้ไปรออยู่แล้วค่ะ ไปรอล่วงหน้าแล้วไปรวบรวมกัน เตรียมที่จะมาใช้เมื่อเหตุปัจจัยถึงพร้อมนะคะ เราไม่สามารถ เราไม่สามารถ จะทราบได้ มัน มันเป็น สิ่งดีๆในชีวิตของเพื่อนๆล่ะค่ะนะคะ ที่ไม่ใช่เหตุบังเอิญ มันเป็นการสั่งสมบุญบารมี สาธุขออนุโมทนาบุญนะคะ นี่ พระพิฆเนศเอกเขนกเลย ก็ เมื่อกี้ก็ ขอส่งความปรารถนาดีไปยังนี่ค่ะนะคะ นี่ คุณเจนกูดโดค่ะ เป็น นัก ชีววิทยานะคะ ที่ค้นพบเขาบอกว่าเป็น Ambassador for Wildlife เนี่ย ท่าน ท่านเสียชีวิตตอนอายุ เก้าสิบเอ็ด ปี เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคมค่ะ คือท่านเป็น อ่า นักชีววิทยาที่ค้นพบ เกี่ยวกับเรื่อง ของเรื่องราวของลิงชิมแปนซีที่คล้ายมนุษย์ค่ะเพื่อนๆ คือ ก็ครูบาอาจารย์ท่านเล่าเนาะคะ วันนี้ท่านไปที่หอประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ แล้วก็มีคลิปเด้ง เด้งมาพอดีว่าท่านพูดถึง คุณเจนกูโดเนี่ยค่ะว่าเธอค้นพบ ลิงชิมแปนซีเนี่ยเอาไม้อะค่ะ ไม้นะคะ ไม้กิ่งไม้ค่ะ รูดใบออกแล้วก็แหย่ลงไปในจอมปลวก แล้วก็ได้ปลวกขึ้นมา ปลวกก็เกาะตามไม้นั้นแล้วก็รูดกิน คือลิงชิมแปนซีใช้ปัญญา คุณเจนก็เลย เป็นผลงานที่โด่งดังเลยว่าสิ่งเนี้ยสิ่งที่ลิงชิมแปนซีใช้ปัญญานี้คือ การที่เขาอะคล้ายมนุษย์ ก็ทำให้คนพบว่าเราคือพวกเดียวกัน คือพวกโฮโมเซเปียนเหมือนกันนะคะ ก็ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะที่ที่ได้รู้จักเพื่อนๆที่ได้ที่ได้คุยกันที่ได้เป็นกัลยาณมิตรกันนะคะสวัสดีนะคะคุณโมนิก้าเฮาส์คุณบามาคุณสายใจคุณแขกคุณอัญสนา สวัสดีค่ะคุณแจสเปอร์ด้วยคุณจิเวลลี่สิบเอ็ดด้วยค่ะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ทั้งคุณ วีรชาติคุณสุภัชชัยคุณสำราญคุณ ดี ไอ วาย แอร์บ้านคุณวีอา คุณแคนนาแมนคุณแคนดี้แมนคุณสุกกัลยาคุณแอนจิลัสคุณธัญญาห้าหนึ่งคุณหกทับสองทำหนังคุณจีบีสเตแคทคุณ ออมมี่พิงกี้คุณรอยยิ้มคุณธนพัฒน์คุณกัญญาพรสวัสดีคุณนีแมสเซจคุณบ่าวหนุ่มคนหมานคุณ สิบเอ็ด เอ็ม ยู คุณเอไมกุ้งขอบพระคุณเพื่อนๆทั้งที่เอ่ยนามและไม่ได้เอ่ยนามขอบพระคุณที่ทำให้เกิดช่องนี้มีการติดตามจึงเกิดช่องนี้ได้ค่ะนะคะก็ขอเพื่อนๆมีความสุขในที่ทุกสถานและในการทุกเมื่อบุญรักษาคุณพระคุ้มครองปกป้องคุ้มภัยโชคลาภมั่งมีบารมี พร้อมพรั่งนะคะถึงซึ่ง มนุษย์สมบัติทรัพย์สมบัติบริวารสมบัติจักรพรรดิสมบัติ สวรรค์สมบัติ และนิพพานสมบัติทั่วกันทุกท่านค่ะขออนุญาตมาให้ต้นคลิปนะเผื่อท่านไหนไม่ได้มีเวลาดูไปจนหมดแค่นี้เพื่อนๆก็ได้รับบุญไปแล้วนะไม่ซีเรียสค่ะเราเป็นกัลยาณมิตรที่ดีงามเข้าใจว่าทุกคนมีเวลาแตกต่างกันแล้วก็ ต้องใช้เวลาให้คุ้มค่าให้มีประโยชน์มากที่สุด แล้วมีเวลาเพื่อนๆก็เข้ามาดูคลิปเองแหละเรารู้ <laughs> ไม่ ขออนุญาตคารุครูบาอาจารย์คะเมื่อกี้สวดมนต์แล้วก็ขออนุญาตคารุครูบาอาจารย์เพื่อนๆเลยนะคะ <coughs> สักครู่นะคะเพื่อนๆ <coughs> เสียงเครื่องบินจะเข้ามาไหมเนี่ยไม่น่านะคะบ้านเราอยู่ใกล้ในรัศมีที่เขาผ่านค่ะ ก็ <coughs> วันนี้เป็นเป็นพลังงานที่ ทำให้เราได้เห็นหลายๆด้านของมนุษย์เนาะ พลังงานที่เราเห็นทั้งความมืดความสว่างให้เรามองเห็นกิเลสเป็น ปัจจุบันธรรมให้มองเห็นว่าหลุดจากปัจจุบันไม่มีอะไรเป็นธรรม สิ่งสิ่งที่คารุครูบาอาจารย์มาบอกเนี่ยคือ คือให้สังเกตในในในความมืดความสว่าง คือ ลักษณะที่คารุครูบาอาจารย์ท่านท่าน ท่านท่านว่าไว้เนี่ยล้วนล้วนแต่มาจากพระพุทธองค์คือความหมายเป็นเช่นไรอ่าความหมายเป็นเช่นไรเหรออะไรอย่างเงี้ยนะคือด้านมืดด้านสว่างที่เล่าเนี่ยค่ะเพื่อนๆค่ะ อ่าเขามีเขามีมีในในหนังสือนะ อ่าหลักในการภาวนาของหลวงปู่ดุลอตุโลหลวงปู่เทศเทศรังสีค่ะเป็นเป็นเป็นหนังสือชุดอ่าปกิณกะธรรม มันมีสามเล่มค่ะเล่มนี้เล่มที่สองเนาะท่านบอกว่า คือคือเหมือนพระพุทธองค์คุยกับสุภูติค่ะนะบอกว่าสุภูติ <coughs> ในความหมายนี้เป็นเช่นไรไร้ลับไร้วาจาคำว่าไร้ลับไร้วาจาในความหมายเนี้ยเป็นเช่นไรนะเออคือ <coughs> ก็ ให้เพื่อนๆดูนะนี่นะคะคำนี้นะไร้ลับไร้วาจานะท่านบอกว่าท่านท่านคุยกับสุสุภูติในความหมายนี้เป็นเช่นไรนะตถาคตได้อนุตตรสัมมาสัมโพธิลือตถาคตได้แสดงธรรมลือสุภูติตอบว่าตามที่ข้าพระองค์เข้าใจในความหมายที่พระองค์นั้นตรัสคือไม่มีธรรมที่แน่นอนที่ชื่อว่าอนุตตรสัมมาสัมโพธิและไม่มีธรรมที่แน่นอนที่พระตถาคตได้ทรงแสดงเพราะเหตุใด ไร้ลับไร้วาจานะธรรมที่พระพระตถาคตแสดงล้วนมิอาจยึดมิอาจกล่าวมิใช่ธรรมมิใช่อธรรม เพื่อนๆเห็นอะไรไหมคะ มิใช่ธรรมมิใช่อธรรมทั้งนี้เพราะเหตุใดเมธีอริยะทั้งหลายล้วนเนื่องด้วยอสังขตธรรมและเกิดความแตกต่างอสังขตธรรมที่ ที่ สุภูติทูลตอบพระพุทธองค์นั้นก็คือสภาพธรรมสภาพธรรมที่ไม่ถูกปัจจัยใดปรุงแต่งให้เกิดขึ้นและตั้งอยู่จึงไม่มีการเกิดดับค่ะเพื่อนๆจำได้ไหม ไม่มีการเกิดดับคล้ายๆวิสังขารเนาะแต่สังขารที่เกิดดับขันธ์ห้าเบญจขันธ์ก็คือสังขตธรรมคือธรรมชาติที่ถูกปัจจัยต่างๆปรุงแต่งให้เกิดขึ้นเกิดขึ้นแต่แล้วดับไปเสื่อมไปตามกาลเวลาเนาะ ทีนี้อสังขตธรรมเนี่ยค่ะเพื่อนๆ มันไม่เกิดไม่ดับ เป็นอิสระจากการปรุงแต่งในพุทธศาสนาจึงหมายถึงการหลุดพ้นซึ่งความทุกข์เนาะ แต่ว่า พระพุทธองค์ถามคำว่าไร้รับไร้วาจาแน่นอน เพราะฉะนั้นมืดสว่าง ไม่ไม่ได้มีอยู่จริงนะ ทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นแล้วมันก็ดับ เกิดขึ้นแล้วก็ดับ เพราะฉะนั้นในพลังงานวันนี้ผู้ผู้ที่เข้ามารับชมเนี่ย เราเราคิดว่าเพื่อนๆน่าจะ อาถึงอยู่อยู่ถึงในสภาวะที่ ที่ลึกไปแล้วในระดับหนึ่ง หมายถึงว่าปฏิบัติธรรมจนตื่นรู้ จนได้เห็นว่าสิ่งไหนผิดสิ่งไหนถูก มีครุครูบาอาจารย์ปกป้องคุ้มครองดูแลนะ มีองค์ที่ ที่เป็น <coughs> เป็น เทพเทวดามหาเทพมหาเทวี หรือจะเป็น อ่า เท้าทั้งสี่ทิศนะคะนะอ่านะ จะเป็นเท้าทั้งสี่ทิศเลยนะอ่าเท้าเวสสุวรรณเท้า อ่าวิรุฬหกเท้า หลายๆท่านน่ะที่ที่อยู่สี่ทิศที่ปกปักรักษาเป็นเทพเป็นเป็นยักษ์แล้วก็เป็นพลังงานที่บอกเลยว่าเพื่อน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 ๆมีพลังงานน้ำสมบูรณ์คือนั่นหมายถึงว่าห้วงแห่งอารมณ์ของเพื่อนๆนะคะนะคือคือ นิ่งนิ่งแล้วนิ่งนิ่งในความที่รู้ถึงสภาวะของตนเองว่า มันอยู่ข้างใน <laughs> ใครใครล่วงใครล้ำก็วางไว้ข้างในจิตวางไว้ข้างในจิตไม่ไม่ต้องตอบอะไรไม่ต้องตอบอะไร <laughs> อาจจะหมายไว้นิดนึงอ่าอาจจะหมายไว้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะหมายหมายรู้หมายรู้ไว้นิดนึงว่าว่าเราจังจังจังจะอะไรทำไมต่อไปไหมอะไรอย่างเงี้ยนะนี่คือพรสวรรค์ของเพื่อนๆเลยนะในเรื่องของของอารมณ์ของธาตุน้ำเนี่ยนะคะความรักความสัมพันธ์ความเมตตาไม่มีประมาณนี้แหละที่เพื่อนๆมีนะคะมันเป็นอัปปมัญญาเป็นพรหมวิหารเลยนะคือ เราสังเกตได้จากจากคำพูดที่ที่เพื่อนๆมาคอมเมนต์นะแล้วแม้แต่ไม่มีคำพูดแม้แต่แค่เป็นหัวใจเป็น สัญลักษณ์ใดๆก็ตามขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะนั่นคือเมตตาแล้วนะที่ที่เข้ามาให้เห็นว่าคลิปนี้ยังมีคอมเมนต์อยู่นะยังมีคนดูเพราะว่ากดไลค์ธรรมดาแต่แต่ไม่มีอะไรเลย nothing <laughs> ก็น่าสงสารอยู่ใช่ไหมคะนะก็ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะนะเราก็เลยต้องเอาข้อมูลไปขออนุญาตไปใส่ไว้ตรงนั้นอีกทางนะถ้าถ้าไม่ลืมถ้าไม่สะดุดอะไรนะคะ เพื่อนๆตัดแล้วทุกสิ่งอะค่ะนะเนี่ยพรสวรรค์ของเพื่อนๆที่มีเลยนะเพื่อนๆเห็นซึ่งซึ่งด้านมืดด้านสว่างเห็นด้านที่ถูกที่ควรเห็นพลังงานต่างๆที่เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปมันเป็นพรสวรรค์ที่เพื่อนๆมีค่ะนะพรสวรรค์อีกสิ่งหนึ่งที่ชาวช่องนี้เข้ามาเนี่ยออกมาบ่อยมาก <laughs> สาลิกาลินทอง คือมีคำพูดที่เป็นเลิศมีวาจาที่เป็นทานอ่ะเป็นธรรมทานอ่ะเป็น เป็นจิตของผู้ให้ที่เต็มไปด้วยความเมตตาอันไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ เพราะทานนี้เอง เพราะทานที่เพื่อนๆให้นี้เองนี่แหละ ผู้คนนับจำนวนไม่ถ้วนจึงได้รับ แล้วจะได้รับความสุขจากธรรมะอันมหัศจรรย์นี้ด้วยนะ จิตของผู้ให้จะเต็มไปด้วยความการุณา ความเมตตาอันไม่มีที่สุดไม่มีประมาณด้วยค่ะนะ ก็ ผู้มีทุกข์ทั้งหลายในโลกย่อมจะพ้นจากทุกข์อย่างแน่นอนนะ นี่เป็นช่วงเวลาสำคัญของเพื่อนๆค่ะนะคะ ที่เพื่อนๆจะก้าวผ่านไปด้วยวาจา ด้วยวาจาแล้วก็ตัดแล้วซึ่งอุปกิเลสทั้งมวลนะ คือตัดได้อะนะ ไม่ว่าไม่ว่าจะเกิดสิ่งใดน่ะ มนุษย์และอมนุษย์เนี่ย รับรู้แล้วก็ได้รับ พรอันนั้นจากที่เพื่อนๆแผ่ไปนะคะ แล้วก็เรียกได้ว่าพลังบุญพลังบวกของเพื่อนๆเนี่ย แผ่ไปทั่วราชสากลของจริงนะ ตอนนี้คือ ไม่แค่ธาตุน้ำสมบูรณ์ธาตุไฟก็สมบูรณ์ธาตุไฟเนี่ยถ้าถ้าสมมุติเราเราอยู่ในใน <coughs> ขออภัยค่ะ ในพลังงานของไพ่ทาโร่เพื่อนๆจะรู้ว่าคือคือกลุ่มของแบบ ไม้เท้าใช่ไหม อ่าเป็นเป็นไพ่วอนส์ คือพลังงานของธาตุไฟแห่งการ ลงมือทำ พลังงานที่เป็นตัวแทนของเมษสิงห์ธนู เป็นตัวแทนของการงานภาระหน้าที่ความอดทนอดกลั้น อ่า รับผิดชอบความพยายามด้วยเช่นกันนะความพยายามด้วยเช่นกันความพยายามเป็นผลอย่างแน่นอนนะเพราะฉะนั้นมันสมบูรณ์มากเลย เพื่อนเพื่อนควรค่ามันสมบูรณ์มัน มันคือสิ่งที่ทำมาอย่างหนักอึ้งมันได้จบได้วางลงแล้วต่อไปนี้มันมันไม่มีขนาดนั้นแล้วเนาะเพราะฉะนั้นก็คือเพื่อนๆเต็มที่กับภาระหน้าที่ทุกสิ่งอย่างมีโจทย์ชีวิตอะไรเข้ามาก็คือแก้ไขได้หมดนะคล้ายๆกับ เนี่ยมันเหมือนสิบดาบสิบถ้วยที่ออกมาเลย <laughs> คือเขาออกมาประกบกับพรสวรรค์เพื่อนๆเลยนะคะออกมาประกบเลยนะแล้วก็คารุครูบาให้ครูบาอาจารย์คารุครูบาอาจารย์ให้แน่ใจให้มั่นใจ ในพลังที่สถิตอยู่จากพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะ ให้มั่นใจว่าพลังเนี้ยแบบฟ้าเปิดแล้วเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆแล้วเป็น เป็นสิ่งที่ช่วยให้เพื่อนๆ คือคือเป็นทางที่เป็นประโยชน์สูงสุดในการที่เพื่อนๆเจริญพรหมวิหารสี่แล้วแล้วมันก็ช่วยอำนวยความสะดวกแบบ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงเพื่อผู้หนึ่งผู้ใดไงเพราะฉะนั้น มันจึงแผ่ไปไม่มีประมาณค่ะ มันเป็นสาเป็นเป็นบุญทานกุศลสาธารณประโยชน์จริงๆนะคะเนาะเพราะฉะนั้น ผลของทานนั้นก็ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณของเช่นกัน จิตของผู้ให้เต็มไปด้วยมุทิตาอันไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ ก็คือยินดีให้ผู้อื่นมีความสุขไม่มีประมาณเหมือนกัน ด้วยความคิดที่ว่าผู้คนเป็นจำนวนมากคงจะมีความสุขเนอะอ่าคงจะได้รับความสุขนะนะคะ ก็พอใจจากการปฏิบัติธรรมเพราะการให้ของฉันนั่นแหละอย่างนี้ใช่ไหมเพื่อนๆน่าจะเป็นแบบนั้นนะ แล้วก็จิตของผู้ให้ที่เต็มไปด้วยอุเบกขาอันไม่มีที่สิ้นสุดค่ะนะอันนั้นก็จะน่าจะด้วยความคิดที่ว่าไม่ว่าใครจะสรรเสริญหรือวิพากษ์ ในการให้ทานของฉันไม่ว่าฉันจะประสบความสำเร็จหรือล้มเหลวในการให้ทานฉันก็ไม่วิตกหรือกังวลหรือเดือดร้อนการให้ทานของฉันเป็นไป คือไม่ได้เป็นไปเพื่อการสรรเสริญเยินยอตัวเองแต่ฉันให้ไปด้วยใจที่บริสุทธิ์เพื่อประโยชน์แก่ผู้อื่นเพียงเท่านั้นสาธุสาธุขออนุโมทนาบุญนะคะในพลังงานนี้ค่ะ ผู้ปฏิบัติทั้งหลายผู้ที่มีพรหมวิหารสี่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาจะเจริญด้วยการให้ทานค่ะเพื่อเพื่อนๆก็ มีความสุขไม่มีที่สุดไม่มีประมาณเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นก็คือ คนใดที่ให้ทานแก่ท่านผู้มีธรรมอันได้แล้วผู้บรรลุธรรมด้วยความเพียรและความหมั่นคนนั้นล่วงเลย เวตรณีนรกของพญายมไปได้แล้วจะเข้าถึงทิพยสถานค่ะ สาธุสาธุอันนี้น่าจะมาจากสุตตันตปิฎกนะคะ เล่มที่สิบเก้าค่ะ ก็เป็นเจตนารมณ์ที่ถูกต้องในการให้ทานสาธุขออนุโมทนาบุญกับเพื่อนๆทุกทุกท่านเลยนะคะขอให้มีความสุขในที่ทุกสถานและในการทุกเมื่อค่ะแล้วพบกันใหม่ค่ะบ๊ายบายสวัสดีนะคะ